ครับ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับผม 0835562411 เครื่องสับหญ้าอเนกประสงค์ YNN เฮียชุมพล เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องเป่าแท่นมอเตอร์นะครับผม ไว้สำหรับติดมอเตอร์ครับ ติดได้ตั้งแต่ 1 แรงถึง 5 แรงครับผม 1 2 3 4 5 ก็ว่ากันไป แถมสายพาน 1 เส้นครับผม มูเล่ก็จะเป็นมูเล่ 4 นิ้วนะครับผม 4 นิ้วครับ นี่ครับ ฝาครอบบนก็เหล็ก 1.2 มิลนะครับ ฝาครอบล่างด้านนี้ก็จะเป็นเหล็ก 1.2 มิลเหมือนกัน โครงสร้างเหล็กฉาก นิ้วครึ่ง หนา 3 มิลครับผม นี่ครับ แถมสายพานทุกเส้นครับ มีล้อเลื่อนนะครับผม ล้อไว้ลากครับผม นี่ครับ ล้อไว้ลากครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสี่ใบมีดนะครับผม นี่ครับ สี่ใบมีดครับ นี่ครับ สี่ใบมีดครับ ก็จะเป็นเครื่องเป่าแท่นมอเตอร์ครับผม นี่ครับ ทางเข้านี้ 20 เซนนะครับผม 20 เซนครับ ทางเข้า 20 เซน นี่ครับ เรียบร้อยครับผม สี่ใบมีดเครื่องเป่าแท่นมอเตอร์ครับผม นี่ครับ ขอบคุณมากครับผม